SV On Learn.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมาชวนเด็กๆ แปลงร่างเป็นคุณหมอกันค่ะ โดยเด็กๆจะได้ตรวจฟันของตนเองนะคะ ดูว่าการแปรงฟันสะอาดและมีคราบจุลินทรีย์ติดฟันหรือไม่นะคะ โดยเด็กๆจะได้ทำการย้อมสีฟันด้วยตนเองค่ะ มาดูอุปกรณ์ที่ใช้กันค่ะ 1. สีผสมอาหารค่ะ ใช้ 1 ซองต่อน้ำ 25 ซีซีค่ะ และ 2 ค่ะ ก้านสำลีหรือคอตตอนบัดค่ะ 3 ค่ะ แปรงสีฟันค่ะ และ 4 ค่ะ กระจกส่องเงาค่ะ เมื่อเด็กๆเตรียมอุปกรณ์กันพร้อมแล้วนะคะ เราไปพบกับคุณหมอเก๋และคุณหมอแคร์ค่ะ โดยคุณหมอจะมาสาธิตการย้อมสีฟันให้กับเด็กๆได้ดูกันค่ะ
ค่ะ วันนี้หมอเก๋และหมอแคร์จะพาเด็กๆไปย้อมสีฟันกันค่ะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ใช้ก้านสำลีและ cotton bud จุ่มลงในยาย้อมสีฟันนะคะ ปริมาณพอเหมาะ จากนั้นให้แตะเบาๆบริเวณฟันด้านหน้าก่อนค่ะ ตามด้วยฟันด้านข้างค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ และตามด้วยฟันบดเคี้ยวค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆ ไปย้อมสีฟันที่ฟันล่างค่ะ และตามด้วยฟันบดเคี้ยวทั้งสองด้านค่ะ หากสียังไม่ติดให้หมอแคร์จุ่มน้ำยาเพิ่มอีกหนึ่งครั้งค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ให้หมอแคร์ไปทำการบ้วนน้ำออกหนึ่งครั้งค่ะ ขั้นตอนที่ 3 การแปรงฟันต้องแปรงบริเวณที่มีสีติดมากก่อน จากนั้นใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์เพราะฟลูออไรด์จะช่วยเคลือบฟันให้แข็งแรงค่ะ หมอแคร์ลองส่องกระจกดูนะคะว่ายังมีคราบสีติดอยู่หรือไม่ หากมีคราบสีติดอยู่แสดงว่า หมอแคร์แปรงฟันไม่สะอาดมีคราบจุลินทรีย์ติดอยู่ ให้หมอแคร์กลับไปแปรงซ้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นต่อไปค่ะ เด็กๆต้องแปรงฟันให้สะอาด อย่าให้มีคราบจุลินทรีย์ติดฟันนะคะ เพราะคราบจุลินทรีย์เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดโรคฟันผุและโรคเหงือกอักเสบนะคะ
SV on Learn.